มีอารมณ์พลุ่งพล่านนั่นเอง เขาก็เห็นแม่ เดินกระย่องกระเหย่งเข้ามาแต่ไกล แต่เขา กลับโมโหมากขึ้น เมื่อเห็นว่า กล่องข้าวที่แม่หิ้วมานั้น ใบเล็กนิดเดียว จึงต่อว่านางบุญว่า ข้าวที่แม่ใส่กล่องมานั้น น้อยเกินไป นางบุญบอกว่า ได้อัดข้าวใส่กล่องมาให้จนแน่น ขอให้กินดูก่อน ถ้ายังไม่อิ่ม จะกลับไปเอามาให้อีก นายทองไม่ยอมฟังแม่พูด เพราะความโมโหหิว จึงคว้าแอดตีแม่ ล้มคว่ำลง แล้วเขาก็นั่งกินข้าวอย่างหิวโหย นายทองกินจนอิ่ม แต่ก็ยังมีข้าวเหลืออยู่ในกล่องอีกมาก พอหายหิว